ถอดใจปั๊มลูกคนที่ 4 เคลียร์ปมทะเลาะเรื่องสมบัติ เปิดชีวิตฉลอง ภักดีวิจิตร ทำละครต่อจนอายุครบ 100 ปี หลังแต่งภรรยาใหม่ห่าง 45 ปี มีภรรยาอายุห่าง 45 ปีไปเจอกันได้ยังไง อายุไม่เป็นอุปสรรค เจอกันแบบบังเอิญที่เขาเรียกว่าพรหมลิขิต ยังไงถึงมาเจอกันได้ ก็จีบแบบธรรมดา เราทำอะไรที่ให้เขารู้บ้าง ไม่บอกตรงๆ ตอนแรกที่เห็นเราคิดว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่จะดูแลเราได้ ตัดสินใจแต่งงานเร็ว ตอนนั้นเราไม่มีคนดูแลเรื่องการทำงาน เพราะว่าการสร้างภาพยนตร์หรือโทรทัศน์ มันต้องมีทีมงาน มีคนดูแลที่เกี่ยวกับเรื่องทางการบริหาร ไม่สบายก็ดูแลไม่ขาด มีกระแสว่าเข้ามาหวังปอกลอก ดูแล้วเขาไม่ใช่คนประเภทนั้น ตอนแรกเขาก็คิดเมื่อกระแสมามากๆเข้าเขาก็ทำใจได้ พยายามมีลูกคนที่ 4 เขาปลงแล้ว ตอนแรกเขาอยากมี ก็ไม่พึ่งวิทยาศาสตร์ขอให้เป็นไปตามธรรมชาติ ตอนแรกเราก็อยาก แต่พยายามแล้วไม่มีเลยปล่อยไปตามธรรมชาติ สงสารเขาเหมือนกันไม่มีเพื่อนเลย ผิดใจกับลูก มันก็มีเป็นธรรมชาติ เรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องลูกหวงพ่อ เราก็เคลียร์ทุกอย่างให้เข้าใจ ภรรยาของเราก็รัก ลูกก็รัก คุยแล้วเขาก็เข้าใจ ตอนหลังเขาก็โอเค พ่อเป็นสิ่งเดียวที่เขายึดถือเคารพ เราก็เห็นใจชีวิตของลูก ภรรยาเราเราก็รัก มันต้องแยกคนละส่วน บางกระแสข่าวบอกลูกกลัวภรรยาใหม่แย่งสมบัติ เรื่องสมบัติไม่ได้แย่ง เพราะเราให้เขาไปหมดแล้วทั้ง3คน อันนี้ไม่มีเรื่องอะไร เราก็ไปหาเขาบางทีก็นัดกันบ้าง ตอนนี้ดีหมดครับ แต่ก็ไม่เจอบ่อยเพราะว่ามีงานกันเยอะ เราก็สบายใจทำงานได้สะดวก ลูกๆดูอยู่อยากบอกอะไร ขอให้เขาทำงานใช้ความพยายาม ความสามารถ ขอให้เขาเจริญเจริญ เจ้าพ่อหนังแอคชั่นชื่อดังอย่างฉลอง ภักดีวิจิตร ผู้กำกับอาวุโสมากฝีมือ ที่มีผลงานกำกับการแสดงมากมาย ให้แฟนได้รับชมมาอย่างยาวนาน แม้ปัจจุบันอาฉลองจะมีอายุ 91 ปีแล้ว แต่ด้านสุขภาพร่างกายยังคงแข็งแรงเกินร้อยจริงๆ จึงไม่รอช้าที่จะถามไถ่ถึงสุขภาพและแผนการกำกับของคุณอาฉลอง ซึ่งเผยว่าสุขภาพแข็งแรงสบายมาก และตอนนี้ยังทำละครอยู่ ยืนยันยังไม่วางมือ ยังทำไหว ทำได้ 5 ปีขึ้นไป ยังคงแข็งแรงที่จะทำอยู่ ให้ประชาชนได้ชมภาพยนตร์สนุกๆได้ เคล็ดลับการดูแลตัวเอง เคล็ดลับไม่มีอะไรหรอก ตื่นเช้ามาเราก็ทานน้ำอุ่น4แก้ว ผมไม่เคยมีเบาหวานเลย ทานไข่ ทานพวกน้ำที่ให้ประโยชน์กับร่างกาย และทานน้ำผึ้งผสมมะนาว ตอนเย็นมีทานเบียร์จิบไวน์นิดหน่อย ทานกระเทียมสด ต้องสั่งมาจากศรีสะเกษเป็นกระเทียมชั้นยอด